ลื่นแล้วผมเจ็บ ข้อเท้าผมพลิกเลยครับ จับเชียงใหม่เดี๋ยวผมไล่อีกทีนึงเพราะว่าผมก็เปิด GPS มาทุกครั้งนะครับ48 ตัน600พอเลยทางหลวงมานี่แต่งขึ้นเลย ครับทุกคน ก็ ออกจากแผงมาแล้วนะครับ เข้าวันที่6 6 6 7 8 9 3 คืน ไปนอน3 คืนรวมกับคืนที่เรามาถึงด้วย3 คืน รวมวันที่มาถึง ก็ มีอุบัติเหตุ กับ ผมนะครับผมตกรถนะครับ ขยับรถให้ คนขับรถด้วยกันนี่แหละเขาจะไปซื้อของนะครับแล้วทีนี้ เผลอเลอนะครับเป็นความประมาทของผมเอง ก้าวลงรถแต่ก้าวถูกนะครับเพราะว่าเราเคยชินแล้วเนาะขึ้นรถลงรถแต่ทีนี้ ผมหันหลังให้รถแล้วก็ ก้าวลงมาแล้วทีนี้เท้าขวาผมอะ แตะพื้น จังหวะแตะพื้น พอผมปล่อยมือจากที่จับ มันลื่นมันเป็นหลุมนะครับมันเป็นหลุมแล้วผมลื่น เป็นน้ำตู้เย็นนี่นะครับที่มันหยดลงเป็นหลุมอยู่ตรงนั้น เปียกหมดเลยแล้วผมก็ลื่นแล้วผมเจ็บ ข้อเท้าผมพลิกเลยครับ ข้อเท้าพลิกแล้วก็ หลังเจ็บหลัง แล้วก็พอตกเสร็จปุ๊บ ก็อาบน้ำ ก็ตกใหม่ๆประมาณได้ชั่วโมงนึงไปอาบน้ำแล้วก็ใส่กางเกงไม่ได้คิดดูครับ ตรงนี้ต้องดูดีๆบางทีเผลอ เลยนะครับ <laughs> จับเชียงใหม่เดี๋ยวผมไล่อีกทีนึงเพราะว่าผมก็เปิด GPS มาทุกครั้งนะครับเพราะว่า มันจะไปงงตรงหางดงนะครับ เดี๋ยวผมไล่อีกทีนึงว่าจะบันทึกไว้ด้วย เชียงใหม่ดอยสะเก็ดเชียงรายซ้ายนะครับ118เชียงใหม่เลี้ยวขวา เชียงรายมาตรงนี้118เสียวเสียวเสียว แม่ริมเชียงรายสันทรายนี่นะครับ เลี้ยวซ้ายไปเชียงใหม่ เป็น วงแหวนรอบนอก เลี่ยง ตัวเมืองเชียงใหม่หรือว่าวงแหวนรอบนอก ฝั่งไหนเอ่ยฝั่งใต้ฝั่งออกฝั่งทิศตะวันออกนะครับ วงแหวนรอบนอกฝั่งทิศตะวันออกปะ อาจจะใช่ แม่ริมสันทรายเลี้ยวซ้ายเชียงรายเชียงใหม่สันกำแพง เลี้ยวขวา อ๋อตรงนู้นก็กลับไปเชียงใหม่ได้ถ้าสมมุติว่าใครเลี้ยวผิดมานะครับตรงนู้นนะครับ มาใหม่ๆก็หลง ไม่ใช่ว่าหลงนะงงนะมาใหม่ๆงง เราต้องค่อยๆมาเปิด GPS ไปด้วยอย่าเชื่อมันเยอะนะ GPS ต้องเชื่อป้ายด้วย ต้องดูป้ายถ้าไม่ชัวร์ ก็จอดก่อนจอด ถามทางหรือว่า สังเกต GPS อีกทีหนึ่งขยายซูมดูนะครับเส้นไหน เวลาผมดู GPS ในการวิ่งงานที่เราไม่เคยไปนะ บางทีเรายังไม่เคยเข้าแผงนี้แต่ว่าแผงเนี้ย มันอยู่แบบ ในแบบค่อนข้างที่จะแบบ เป็นถนนเส้นเล็กนะครับบางทีเราก็กลัวสายไฟมันต่ำ วิธีดู GPS นะครับอันดับแรกคือถนนตัวเลขเดียวนี่คือถนนหลัก ถนนตัวเลข หนึ่งหลักนี่เป็นถนนใหญ่ถนนหลักเลยแบบข้ามจังหวัดเลยสองตัวเลขก็ รองลงมาจากหนึ่งหลักแต่ถ้าสามตัวเลข นี่ก็พอวิ่งได้ ก็คือวิ่งได้เลยแหละสามตัวเลขกันหนึ่งหลักสองหลักสามหลักแต่ถ้าสี่หลักเป็นถนนชนบท สี่หลักเป็นถนนชนบทเราจะต้องถามทางนะครับถ้าสมมุติว่าแผงที่เราจะต้องไปขึ้นของเนี่ยมันอยู่ ในถนนไอ เลขสี่หลักเนี่ย เป็นทางหมู่บ้านนะครับ เป็นทางหมู่บ้านอย่างเงี้ยเราก็ต้องถามทางจอดถามทาง อย่าดันทุรังเข้าไปนะครับแล้วผมก็ หลักๆผมก็จะย่อก่อน GPS นะครับย่อเสร็จถนนหลักมันจะขึ้นเป็นสีเขียวใช่ไหมครับแล้วถ้าถนนรองมันจะเป็นสีเทาเราย่อให้สุดแล้ว มันจะขึ้นเป็นสีเทาแล้วเราจับเส้นนั้นวิ่งก่อน จับเส้นนั้นวิ่งวิ่งอย่าเชื่อมันนะครับถ้าสมมติว่า มันบอกสองเส้นทางอีกเส้นทางหนึ่งใกล้อย่างเงี้ยบางคนดู GPS ไม่เป็นนะครับจะวิ่งใกล้อย่างเดียว แบบเอ๊ะมันให้ไปทางนี้เราก็วิ่งตามมัน 100% อย่างนี้ไม่ใช่นะครับ เราย่อ ไม่ต้องซูมนะครับย่อให้เป็นเห็นเป็นเส้นสีขาวๆเป็นเส้นสีเทาๆนั่นแหละให้เราจับตรงนั้นแล้วลองคิดวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับว่า มันจะยังไงก็คือวิ่งยังไงก็ได้ให้มันใกล้กับ แผงที่เราจะไปขึ้นนะครับ อย่างเช่นลำไยเนี่ยแผงที่เข้าไปยากที่สุดก็ จะเป็น เวียงหนองล่องครับเวียงหนองล่องนี่ต้องวิ่งผ่านดงไอ้ ดงลำไยดงมะม่วงนะครับแล้วก็เป็นถนนเลนสวนเส้นเล็กๆนะครับ เป็นทางหมู่บ้านนะครับ ก็ ถามทางนะครับถามผมไปครั้งแรกก็กลัวนะครับลุงก็บอกว่าให้มาตรงนั้นตรงนี้อย่างเงี้ยครับ แล้วก็ถามทางว่า ชาวบ้านเนี่ยเขาก็จะบอกนะว่าถามว่าไอ้มีรถ เราไม่ต้องถามว่ารถพ่วงนะครับเราถามว่ารถอย่างเงี้ยตู้คอนเทนเนอร์อย่างเงี้ยวิ่งผ่านไหมเคยเห็นไหมถ้าเขาบอกว่าเคยเห็นเราไปได้แต่ถ้าบางทีรถพ่วงไปได้นะครับมันไม่ค่อยสูงนะครับ แต่เราเป็นเทรลเลอร์ตู้คอนเทนเนอร์มันสูงนะครับ บางทีมันไปเกี่ยวสายไฟเขาอะไรอย่างเงี้ย เมื่อกี้ออกมาตอนตีผมตกรถประมาณสัก ทุ่มครึ่ง ตกตอนเย็นแหละครับแล้วทีนี้ผมไปนอนเปแล้วก็ดูอาการนะครับหลังตอนแรกเจ็บข้อเท้ามาก เจ็บแบบทรมานมากครับมันพลิกแล้วก็ ทีนี้ พี่คนขับรถบอกให้ผมขยับรถ ขยับทั้งแกจะออกแล้วก็ขยับทั้ง แกจะเข้าต้องขยับแล้วแกก็ถามนะครับเขาก็เป็นห่วงเราอยู่นะครับเขาแบบเจ็บไหมอะไรอย่างเงี้ย ผมก็บอกว่า เจ็บอยู่ครับพี่แล้วเขาก็ถามว่า ขึ้นขับได้ไหมอะไรเงี้ยเรา ก็ใจเราไม่อยากจะขึ้นขับแต่ว่ามันต้องขยับรถให้เขานะครับ ผมก็เลย ขยับรถให้เขาแต่ว่าปวดไม่มีแรง ไม่มีแรงเหยียบคันเร่งก็คือเอาเท้ามาวางไว้เฉยๆนะครับ เอาเท้ามาวางที่คันเร่งเฉยๆแล้วก็ ออกแรงกดหน่อยนึงให้มันไปนะครับแต่ก็คิดอยู่ว่าจะไหวหรือเปล่า จะไหวหรือเปล่าอีตอนตกใหม่ๆมันเจ็บข้อเท้าแล้วทีนี้เราก็ไปนอนเป ให้มันหายเจ็บนะครับเพราะว่ามันยืนไม่ได้นอนแล้วก็ทีนี้พอเขาให้เราลุกไปขยับรถกลายเป็นว่าเจ็บหลังนะครับ เป็นจักกะจีนะครับแบบ มันเสียดๆนะครับมันไม่ได้ปวดนะแต่มันเสียดๆแบบว่าเวลาเราจะยกขาเราก้มอย่างเงี้ยโอ้โห นี่ผมก็ กินยาพารานะครับ กินยาพาราแล้วก็ฝากพี่คนขับรถที่เขาไปเซเว่นนะครับให้ซื้อไอ้น้ำมันมวยมานะครับแล้วก็ผ้าก๊อซมา ผมก็ทาน้ำมันมวยแล้วก็พันผ้าก๊อซ มันก็บรรเทาลงนะครับแต่ว่ามันก็ยังปวดคาอยู่แต่ว่ามันไม่ได้เจ็บ แล้วทีนี้ เจ็บหลังนี่ทรมานที่สุด อีข้อเท้าอ่ะมันปวดอยู่แล้วแต่ว่ามันยังไปได้มันยังทนได้แต่หลังเนี่ยคือเราจะขยับตัวเนี่ย ขยับ โอ้โหจะยก แค่ขึ้นรถนะครับขึ้นรถนี่ต้องคือก้าว ไอ้ยืดจับให้แน่นๆแล้วก็ดึงตัวเราขึ้นนะครับ ขึ้นทีละข้างทีละข้างแล้วตอนที่เราจะนั่งเนี่ยมันจะทรมานมากเลยมันจะเสียดๆตรงข้างหลังนะครับ โอ้ผมต้องระมัดระวังตัวเพิ่มมากขึ้นแล้วหลังจากนี้นอกจากการขับรถแล้วก็เวลาเราไปอยู่แผงนะครับถ้าสมมุติว่า ผมทำอะไรไม่ได้เลยวันนี้ผมก็จะเสียงานตรงนี้แล้วก็จะมีปัญหากับเถ้าแก่แล้วก็บริษัทนะครับ เพราะว่ามันไม่มีใครมาขับให้เรานะครับอยู่ตรงนั้นนะครับ ถ้าผมไปไม่ไหวจริงๆอ่ะ ผมต้องแจ้งบริษัทผม แจ้งบริษัทผมแจ้งเถ้าแก่ผมเถ้าแก่ผมก็คงจะต้องแก้ปัญหาก็คือ ให้คนอื่นมาขับให้นะครับคนที่ยังไม่ได้งานนะครับผมให้คนอื่นมาขับให้ หรือว่าอาจจะเป็นตัดหัวนะครับเป็นตัดหัวมา ก็แล้วแต่เถ้าแก่นะครับว่าเขาจะเอาแบบไหนบางทีเขาก็ อันนี้เราลองคิดเล่นนะครับก็คือ ให้คนขับมาขับคันเราเลย ไปพร้อมกับเราที่เชียงของเลยอย่างเงี้ยเชียงรายแล้วก็ไปกับเขาอย่างเงี้ยกับที่สองคือเขาเอาทั้งตู้มาเลยแต่เป็นตู้เปล่า แล้วก็เอาตู้เปล่ามาเสียบหัวเราแล้วก็ให้เราวิ่ง ไปเข้าแผงอีกทีอาการเราดีขึ้นอย่างเงี้ย ครับหรือว่าเอาแต่หัวมา แล้วก็เสียบ หางที่เรา หางที่มีลำไยอยู่ ไปเชียงของแล้วก็เหลือเราหัวเปล่า ผมว่า เอาทั้งตู้มาดีกว่าตู้เปล่ามาดีกว่าเผื่อวันสองวันเราหายแล้วก็แจ้งบริษัทใหญ่ บอกว่าเราไหวแล้วอะไรเงี้ยเขาก็แจ้งให้เราไปเข้าแผงอีกทีนึงอะไรเงี้ยประมาณนี้เนาะ ออกมาเดี๋ยวผม ทวนเป็นบันทึกไว้ในคลิปนี้เนาะก็คือ ผมไปอยู่ที่ป่า ไอเวียงหนองร่องไม่ใช่เวียงหนองร่องไอ บ้านโฮ่งโอเคเป็นบ้านโฮ่งนะครับถนนใหญ่ถนนหลักเลยเป็นบ้านโฮ่งแล้วก็ผมวิ่งตรงมาป่าซาง วิ่งตรงมาป่าซางมาถึงแยก แยกอะไรนะเป่าอุ๋งเป่าอะไรแล้วผมเลี้ยวขวานะ แล้วผมเลี้ยวขวาเสร็จ ปุ๊บ ก็ไปเจอแยกไฟแดงตรงป่าห้า ไปเจอแยกไฟแดงตรงป่าห้าก็ตรงมาไม่เลี้ยวไหนนะครับ ไม่เลี้ยวไหน ไปเจอแยกตรงไฟแดงป่าห้าแล้วก็ตรงมาเรื่อยๆไม่ต้องเลี้ยวไหนสักที่แล้วก็มาเจอไอ้ดอยติมาเจอแยกดอยติเราเลี้ยวขวา เจอแยกดอยติเลี้ยวขวาแล้วก็ขึ้น เนินเบี่ยงออกไปเชียงใหม่แต่ถ้าขึ้นเนินแล้วออกซ้ายออก ครับทุกคนก็เมื่อกี้ตัดไปนะครับ memory card หมด ไอ้ memory card เต็มลบบางตอนออกไปเพราะว่าเรา อยากจะบันทึกที่ดอยสะเก็ดนะครับตอนนี้เกียร์5ครับ48 ตัน600 4 3 2โอ้ย2ไม่ มาหนึ่ง เกือบไม่ทันนะครับรอบตกโอ้โห เมื่อกี้รอบตก แล้วครั้งแรกด้วยเอาไอ้8045มา เฟืองเร็วนะครับ เดี๋ยว เป็นไฟสูงดีกว่าเนาะเพราะว่าไม่มีรถสวนมา อยากให้ทุกคนได้เห็น ปิดแอร์ ลงกระจกนะครับ ฟังเสียงเครื่องนะครับ รอบไม่นิ่งเลย ข้อเท้าผมพลิกนะครับ คันเร่งอาจจะไม่นิ่ง หมดแล้วเนาะ ถ้าไม่มีแรงขึ้นก็ต้องยัดพิเศษอย่างเดียวนะครับ อันนี้แต่งขึ้นแต่งตัวขึ้นเลย ไม่ใช่ว่าแต่งขึ้นหรอกเกือบจะไม่ขึ้นด้วยซ้ำเกือบจะถอนตอด้วยซ้ำเข้าเกียร์หนึ่งเมื่อกี้ ก็คิดว่าเกียร์สองมันขึ้น มันเหมือนจะไม่ชันนะตอนแรกเรามามันเหมือนจะเป็นแค่เนินนะพอเราขึ้นมาเกียร์สองแทบไม่ขึ้นนะเมื่อกี้ ดีนะเปลี่ยนเกียร์ทันครับ แต่ถ้าเป็นรถ remap น่าจะทันเอ้ยรถ remap น่าจะไปเกียร์สองได้ ตรงนี้ก็คือชันนะครับไอ ตรงศาลนะครับ รอบเครื่องผมไม่นิ่งเลยผมเจ็บเท้า มาเที่ยวแรกถอนตอตรงนี้นะครับ เที่ยวแรกถอนตรงนี้เลยนี่ตรงนี้เลย วันนี้เรารู้แล้วเรามาบ่อย เรารู้แล้วว่า จะต้องยังไงนะครับ ตอนแรกกะว่าจะเอาช้ากว่านี้หน่อยเพราะว่าให้ไอ้มันสว่างแล้วจะได้เห็น หลายๆอย่างนะครับ อย่าให้รอบตก ที่จริงอ่ะ มันขึ้นได้หมดแล้วครับว่า เนินไหนอ่ะถ้าล้อไม่ฟรีนะ ล้อไม่ฟรีแล้วก็เราแต่งตัวขึ้นมาตั้งแต่ต้นๆน่ะ ที่ถอนตอนั่นก็คือเขาส่งมาแล้วทีนี้เขาเข้าเกียร์ไม่ได้ครับ อย่างไอหัวลายอ่ะที่ผมมาถอนตรงนี้ผมก็เข้าเกียร์ไม่ได้ สามผมไปหนึ่งแล้วทีนี้มันเข้าไม่ได้มันดังกากากากมันต้องเบิ้ลเครื่องอะครับไอ้รถเก่าอะ ไอ้หัวลายคันเก่าอะแต่คันนี้อะ เกียร์สองเข้าง่ายมากครับ แค่ไปตำแหน่งที่ถูก ไอ้คันเก่านี่ต้องเบิ้ลเครื่อง รอบมานะครับลองเกียร์สองดู memory ผมใกล้เต็มนะครับ ก็คือเมื่อกี้ผมลบคลิปไปก็ได้อีกกี่นาทีก็ไม่รู้นะครับถ้ามันตัดไปเมื่อไหร่ก็เอาประมาณนั้นพอนะครับเดี๋ยว วันหลัง จะไปซื้อ memory card มานะครับซื้อทั้ง memory card แล้วก็แบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่นี่น่าจะเอามาเพิ่มอีกสักอีกก้อนนึง เพราะว่า2ก้อนมันบางทีมันชาร์จไม่ค่อยทันนะครับ ข้อเท้าพลิกเขาปล่อยมาประมาณตี 2ขึ้นปิดตู้ตี 2 ตี 1:30ตี 2ผมออกมาประมาณตี 3:30หรือเปล่า ประมาณตี 3อุณหภูมิยังไม่ได้ใส่ตอนแรกครึ่งตู้แช่ไว้คือไอ้2 คืนคืนนึงแหละแช่ไว้คืนนึง คืนแรกยังไม่ได้ขึ้น แช่ไว้คืนนึงแล้วก็คืนที่2คืนนี้คืนล่าสุดนี้ก็คือ อัดทีเดียวเลยครึ่งตู้ ใส่เข้าไปอีกครึ่งตู้เต็มแล้วก็ล็อกซีลปิดเลยแล้วก็ปล่อยออก เที่ยวแรก ของปีเราจะไม่ลงไวนะครับ เบรกดังครับผ้าเบรก ตอนแรกว่าจะเป็นที่ไอ มีปัญหาที่ไอ ระบบเบรกหรือเปล่ามันดังอะไรอย่างเงี้ยแต่พอทีนี้มาสังเกตดูรถที่ไปเปลี่ยนเบรก มันดังทุกคันนะครับก็คือเป็นที่ยี่ห้อครับผ้าเบรกเป็นที่ยี่ห้อ เกียร์ 5ไม่ขึ้นนะครับ เนี่ยครับเหมือนจะไม่ชันนะครับ เหมือนจะเป็นเนินๆนะครับแต่ที่ไหนได้ลง4ครับ เหมือนขึ้นเขาพึ่งเลยอะ เมื่อก่อนผมยังเอาซีรีส์344มานะครับ ไม่รู้มาได้ยังไง344ถอนตอ มาครั้งแรกมันต้องถอนตออยู่แล้วเพื่อประสบการณ์ ยิ่งถอนยิ่งเยอะประสบการณ์นะครับถอนตอ บางทีนะ บางทีเราขับรถหลายชั่วโมงอ่ะแล้วทีนี้เราถอนตอนะหัวสมองเราคิดว่าถอนตอออกเกียร์หนึ่งนะผมเคยนะ ถอนตอแล้วออกเกียร์หนึ่งอ่ะ มันเป็นเนินนะ ไม่ใช่อันนี้นะแค่ไปจอดที่ฝั่งลาวอ่ะแล้วมันเป็นเนินอ่ะข้ามไปเพื่อจะไปออกไม้กั้นอ่ะ ไปออกด่านไปจอดอยู่กลางเนินออกเกียร์หนึ่ง พอออกเกียร์หนึ่งมันไม่ขึ้นนะ แล้วก็กลับมาคิดว่าเอ๊ะทำไมเราไม่ออกพิเศษ เป็นเพราะว่า บางทีเราง่วงนอนนะคนขับรถอ่ะมันจะเบลอๆนะ ยิ่งไม่ได้หลับไม่ได้นอนแล้วก็ถอยนี่โอ้โห ถอยเข้าซองน่ะถอยเข้าช่องอย่างเงี้ย บางทีก็งงนะ ลองพักผ่อนดีๆตาโอ้โหใส่ปิ้งดูดิมาถอยโอ้โหเป๊ะเลยอะ จังหวะเดียวรู้เรื่องอันนี้ขึ้นเกียร์สี่ครับ ตีไฟเลี้ยวเข้าซ้ายละ สี่ไหวไหมเอ่ยดึงไหวไหมเอ่ย ไอคนที่แบบ ไล่เกียร์หรือว่าเข้าเกียร์ ยังไม่คล่องนะมาฝึกดอยสะเก็ดเลยครับ ดอยสะเก็ดนี่คือฝึก เข้าเกียร์เลยคือแบบ มาไล่ไม่ได้แบบว่า5 4 3 2 1ไม่ได้ครับ ดอยสะเก็ดเนี่ยมันเป็นแบบขึ้นลงขึ้นลง เนี่ยอย่างเนี้ยผมก็เล่น4มาละ เดี๋ยวผมไป5ดอยสะเก็ด ก็เป็น5 5 3 1เมื่อกี้เข้า2ไม่ได้ไม่ขึ้น จะเป็นระบบแบบจะเป็นแบบ5 3 1นะครับ แล้วก็ ถ้าเป็นเขางาว มันเป็นมังคุดนะครับ46 47ตันหรือว่าทุเรียนเนี่ยเป็น5 5 3 2 5 3 2นะครับแล้วที่ผมชอบเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเกียร์5 3 2ดอยสะเก็ดเป็น5 3 1โอ้ได้8 นาทีละ โอเคทุกคนเดี๋ยวไป ก่อนขึ้นเนินไอ ทางหลวงนะครับ ทางหลวงไอ้ก่อนเข้าเวียงป่าเป้ามันจะมีอีกเนินหนึ่งอันนั้นต้องขึ้นถ้าไม่2ก็1ยังไม่ค่อยมั่นใจเลยคือตรงนั้นเคยถอนตอด้วยเหมือนจะไม่ชันแต่ก็ชันนะครับถ้าไม่2ก็1เดี๋ยวจะเป็น อัดต่อจากนี้นะครับก็เอามาเอาคลิปนั้น ก็จะเป็นแบบว่าเอามาต่อท้ายตรงนี้เลยนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวกลัวมัน memory มันเต็มแล้วตรงนี้ก็เป็นเนินนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็เป็นเกียร์3เกียร์3เกียร์2ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยว ขออนุญาตเดินทางก่อนครับ ครับทุกคนวิ่งมา 130 กว่ากิโลแล้วนะครับ จากแผงนะครับ ใช้เวลาก็ ตั้งแต่ตี 3นะครับ 3 ชั่วโมงเกือบ4 ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวก็จะ มีขึ้นเนินอีกนิดนึงนะครับ กลางคืนมันไม่วิวไม่ค่อยสวยนะครับ เห็นแต่ข้างหน้า แต่นี่วิวสวยครับผม แต่งขึ้นละ 3เดี๋ยวดูก่อนเนินนี้ไม่คุ้นเลยครับ เดี๋ยวลอง3ก่อนนะครับ 2ขอ2นะครับ อีเนินนี้ สังเกตนะครับ ขวามือจะเป็นทางหลวงนะครับ พอเลยทางหลวงมานี่แต่งขึ้นเลย